และในวันนี้ผมจะมาลัดคิวทุกคนเลยครับ เพราะว่า <laughs> คือมีอยู่คนคนนึงอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ แต่เขา donate มาใน YouTube บอกว่าอยากดู Nemesis ผมมากๆเลย แต่ผมก็ชอบลืมครับ เวลาผมจะอัดคลิปอะไรเนี่ย ผมแบบชอบลืมอ่ะ แต่วันนี้ผมไม่ลืมไง แล้วผมมาลัดคิว killer ทุกๆตัว แต่วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดสุ่ม perk ด้วย เพราะว่าโหมดสุ่ม perk เนี่ยกำลังมาเลย มาเมื่อกี้เลย ผมก็เลยแบบว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะมาเล่น Nemesis ในโหมดสุ่ม perk กันเลยนะครับ มาดูซิว่า Nemesis ของผมมันยังยังตึงอยู่ไหม มันยังโหดอยู่ไหม แล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปนะผมก็คือผมจะเอาเลือดของมาวินไปนะครับ เวลาที่เราเอาหนวดของเราฟาดมันทำให้เราขึ้นขั้น สอง ขั้น สาม ได้ไวยิ่งขึ้น ยิ่งตัวเราขึ้นขั้น สอง ขั้น สาม ได้ไวแค่ไหนตัวเรายิ่งเก่งแค่นั้น แล้วก็ผมจะเอาแซนด์วิชของจิลไปด้วยนะครับของจิลวาเลนไทน์นะแซนด์วิชอันนี้ มันจะทำให้เวลาที่เซอร์ไปเปิดกล่องวัคซีนเนี่ยเราจะเห็นออร่าเขาทันทีเป็นเวลา สิบสอง วินะครับ สิบสอง วิเห็นออร่านี่ผมบอกเลยว่านานมากๆนะ เอาไว้หาตำแหน่งเซอร์ที่แบบว่าไปเปิดกล่องปุ๊บหยิบเข็มขึ้นมาแต่ว่าไม่ยอมฉีดทันทีเนี่ยเราจะเห็นออร่าเขานะ เอาไว้หาตัวเซอร์ดีมากๆนะครับ แล้วก็เอาเค้กไปนะ ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะเล่น Nemesis ได้โหดแค่ไหนวันนี้ผมมาแบบใน skin โอ จี ของ Nemesis เลยนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยยังไม่ชอบเนี่ยยังไม่ต้องกดไลค์ก็ได้แต่ว่าดูไปจนจบแล้วถ้าชอบมากๆ ถ้าน้องๆชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go มาครับผมกุหลาบที่จืดจางด่านที่ดีที่สุดสำหรับ killer ถ้าได้โทเทมไฟนะ perk ของเราก็คือ โอ้โหเอ่อต้องแสงดารา ต้องแสงดาราแล้วก็จะมีข้ามหน้าต่างไวนะครับ ทางขวา อันล่างอ่าน เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นขานะเมื่อกี้ผมเห็น ผมว่าผมเห็นอะขามันแพลมๆเอาก็ไปก่อนหนึ่งที เอาไปก่อนหนึ่งที โดดลงมา เอาไปก่อนหนึ่งทีครับผม คุณผู้ชม โดนอีกทีหนึ่งครับผม ขั้นสองแล้ว ขั้นสองแล้วอะขั้นสองแล้วไปไหน คุณเม็ก Where are you going bro อืมฟาดโดนทุกดอกแล้วบอกว่าน่ารัก โอเค แต่ผมไม่ชัวร์ว่าไอ้โทเทมอันนี้มันช่วยอะไรอะเอามาแขวนข้างๆเรือนี่ไงอ่า มีคนอยู่นะ ต้องแสงดารานะคนเนี้ยไม่รู้ใคร โอเค เขาติดต้องแสงดาราอยู่นะอ่าวิ่งมาตรงนี้อ่ะกูเจอเมื่อกี้ ฮึบ ฮึบสวัสดีครับเจคสวัสดีครับเจคต้องแสงดาราไปหน่อย ต้องแสงดาราไปหน่อย แค่นั้นแหละ ต้องแสงดารา เราต่อยเลยครับ อย่าไปมีอีโก้นะ ไม่สนนะ เสาขาวหน่อยละกัน แล้วมีเสียงปั่นไง แล้วมีเสียงปั่นไง แล้วแขวนเสาขาว ไอ้ข้างไอ้ perk ข้างบนอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่ามันช่วยอะไร โอเค อันนี้ใครอ่ะ เอดา เอดาว่อง เอดาว่องมันกำลังแหว่ง ไม่ใช่เอดาดินี่มัน ตัวตัวใหม่ปะโดนไปก่อนหนึ่งที ขอเก็บหนวด อุ้ยสะบัดไม่โดน สะบัดไม่โดนเนี่ยเวลาแบบสะบัดไม่โดนปุ๊บมันจะเสียเวลามากๆเลยครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง ก้าวข้ามความเจ็บปวด หลอกว่าจะไปแต่กูกลับเรียบร้อยไอ้นี่แตกละ คนนี้แตกละ นี่ไง ผมบอกแล้วว่าแตกแน่นอนนะฮะ โอเคไป อ๋อที่ผมว่าเป็นเอดาหว่องเพราะว่าชื่อเขาเอดาหว่อง เขาเล่นเอดาหว่องเขาชื่อเอดาหว่องแต่ว่าเขาเล่นตัวเนี้ยไอตัวใหม่ โอเคแขวนเสาขาวเอาจริงๆนะไอ perk ข้างบนผมไม่ชัวร์ว่ามันทำอะไรได้ ไอเครื่องสีเหลืองๆนี่คืออะไรวะ มันมีคนปั่นต่อเหรอ เฮ้ย อุ้ยสะบัดไม่โดน สะบัดไม่โดนก็โยนเกมนี่ไงต้องโดนสักทีนึงอ่ะแต่ผมขอกระทืบเครื่องก่อนแล้วกัน นี่เราได้ perk ของ The Lich มาสอง perk เลยปะเออเนาะ เฮ้ยใครเขาแก้ใครเขาแก้เมื่อกี้ ใครเขาแก้ นี่ไงลิงก็เทคไปก่อนหนึ่งทีขั้นสามแล้วจู้ ขั้นสามแล้วจู้ ต่อยเลย ต่อยเลย แล้วมาเครื่องนี้ผมขอกระทืบเครื่องต่อ โอเค แล้วอุ้มครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาแขวนเสาขาวนี้ต่อคือผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังตอนจบเกมแล้วกันนะ มีรอยเท้า ใครวะ ไม่มีอีโก้มาตั้งแต่เด็ก มิเคลล่า ผมจะเอาให้ติดเชื้อหมดทุกคน ไม่ถึงว้ายสั้นเกิน อะไรสั้นเกิน ผมวิ่งลายนี้เพราะว่า เพราะว่าซอมบี้เราอยู่ทางนั้น แล้วมันฉีกไปเรื่อยๆว่ะทุกคน เฮ้ย ไปเวตึงซะแล้วเอ๊ะ ไปเวตึงซะแล้ว นี่ไงมันต้องโดนสักทีอ่ะน้อง ก้าวข้ามความเจ็บปวดไปเลยหนึ่งที สวัสดีไปไหนน้อง เอาวิ่งฉีกผมนึกว่ามันจะวนกลับมาไม่ครับวิ่งฉีกไปเลยถ้ามันจะไปเอ้ย เครื่องเสร็จโอเค วิ่งวนเรือว่ะ สเต็ปวนเรือว่ะน้องๆล้มไปเลยครับ มันจะมากระโดดหน้าต่างกับ กับตัวเนี้ยยากนะเอาจริง ค่อนข้างยากนะ ผมลากเอ้ยเห็นออร่าครับทุกคนเห็นปะ เราเห็นออร่า เขาน่าจะวาง item ปะมี item อะไรวางสักอย่าง มาแล้วจื้อกูดักเลย กูเดินดัก กูเดินดัก โอเคเห็นตูดเห็นตูด เห็นตูดต้องแสงดาราเห็นตูดอยู่ เรียบร้อยครับผม ผมว่าต้องมีร้องกันบ้างอะตอนเนี้ย ต้องมีร้องกันบ้างอะผมลากมาใส่เสาขาวอย่างเดียวคือผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ คือ perk ข้างบนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเว้ย แต่ต้องแสงดาราคือถ้าเกิดมันโดนเราอุ้มแล้วเราแบบเอาเราแตกไปหนึ่งคนครับ เห็นออร่าอีกแล้วคุณไปวาง item อะไรอีก คุณไปวาง item อะไรอีกตรงนั้นน่ะ ผมเห็นคุณนะ เฮ้ยเห็นยาวเลยเหรอ เห็นยาวเลยเหรอ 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 เฮ้ย perk มันทำอะไรได้วะ อ๋อเราจะเห็นเครื่องปั่นไฟที่ ได้เยอะที่สุดนะครับผมถ้าเกิดเราแขวนเสาขาวปุ๊บเรามองอ่าเรือใหญ่เรือใหญ่ได้เยอะสุดฉะนั้นเราจะไปเรือใหญ่ครับผม แต่ตรงนี้ก็มีคนปั่นนะเนี่ยปล่อยโอ้โอเคเสร็จแล้วด้วย โอเค แต่เขาน่าจะไปวาง item ป่ะที่เราเห็นออร่าเขาอะ เมื่อกี้ขึ้นเรือใหญ่ไปคนนึง โอเคเห็นตูดครับตูดโผล่ Linger Tech โดนไปดินี่แหละครับ Linger Tech ครับความน่ากลัวของ Linger Tech คือฟาดแบบจากมุมที่เซอร์มันมองไม่เห็นอะ ฟาดจากมุมที่มองไม่เห็น โดนไปดิเจ็บไปเลยครับผมเจ็บไปเลยครับผมดักครับผมดักนะผมดักนะคมๆนะ ดักคมๆนะ โอเค เอาเรียบร้อยอีโก้ไง Linger Tech กันหน่อย Linger Tech กันหน่อยน้องๆ Linger Tech กันหน่อย คนเราก็ต้องใช้กันบ้าง Linger ทิงแล้วก็ถอกอะไรเนี่ย โอเคครับเครื่องนี้เป็นไง เดี๋ยวเราก็ แขวนเลยแล้วก็เครื่องนี้ได้เยอะสุดเนาะ เครื่องนี้ ได้ไม่เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูเครื่องตรงเรือก่อนว่ามีคนมาปั่นต่อไหม เครื่องได้น้อยมาดูเครื่องเอ้ย เห็นปะ ซอมบี้ของเรามันชูมือแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีคนซอมบี้ชูมือ รอยเท้า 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 กูตามกลิ่นกูตามกลิ่นรอยเท้าโอ้โหขอบแมปไปแล้วเมื่อกี้เห็นหลังอยู่ไวๆฮะ ขอบ map ไปแล้ววะดิ โอ้โห วิ่งขอบ map สไตล์ ขอบ map เลยเหรอน้อง ขอบ map เลยเหรอน้อง น้องเอด้าวอง น้องเอด้าวอง ลิงก็เถอกเจอลิงก็เถอก ไปครับผม เฮ้ย เฮ้ย set perk นี้กลายเป็นว่าตึงว่ะ กลายเป็นว่ามันตึงเฉยเลยว่ะ แขวนเสาขาวปะ แขวนเสาขาวรัวๆครับเราก็จะรู้ว่าเครื่องไหนได้เยอะสุดเราก็ไปไล่เครื่องนั้นต่อปุ๊บเรามองดูเครื่องนู้นได้เยอะสุดนะนั่นแปลว่า เฮ้ยแต่เครื่องนี้มีมีเสียง มีคนเจ็บด้วยว่ะ เรียบร้อย คนเราก็ต้องลิงก็ถอกกันบ้างกระทืบเครื่องนี้ก่อน ผมคิดว่าเขาอาจจะปั่นเครื่องนี้ต่อนะเพราะว่าเครื่องนี้ได้เยอะ เฮ้ยมีมีมี ไม่ไม่มีสะเก็ดระเบิดครับ ทำไมไม่มีสะเก็ดระเบิดวะแล้วปล่อยตายไปเลยทุกคน อันนี้คือ step หมดใจ step หมดใจวัยรุ่นเมกานะฮะ ผมว่ามันอาจจะแอบอยู่แถวๆนี้ไหมเป็นไปได้ปะ ฟาดก่อน มันหมดใจไปแล้ววะดิ เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ ตรงนี้มีเสียงนะ มีเสียงปั่นนะผมว่าอาจจะเนียนปะ อาจจะเนียนแต่ไม่เห็นวะ ขออนุญาตเช็คตู้ ไม่มี ขออนุญาตเช็คตู้ สวัสดีครับ baby คือ sense พี่ดีไง อืมคือ sense พี่ดีจัดๆอ่ะน้อง ไปแล้วครับยอมแพ้ไปแล้วหนึ่งมิเคลล่าลีด คือมันก็ต้องยอมแพ้กันบ้างบางทีมันไม่ไหวจริงๆอ่ะน้อง ไม่ไหวก็ต้องยอมแพ้ แล้วล่าสุดเราตีเจคล้มไว้ตรงนี้ครับเป็นไงครับผมจับเนเมซิสเป็นเรื่องปะ คือถ้าผมจับเนเมซิสคือ Linger Tech แบบคมคมฟาดที่หัวแบบโบ๊ะบะขี้แตกขี้แตนอะไม่พูดเยอะ เรียบร้อยครับ ถ้าผมต้องจับ killer ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายแน่นอนเป็นไงทุกคนชอบไหมครับ สำหรับเจ้าเนเมซิสของผม ผมอยากให้คุณมาโดนฟาดด้วยหนวดของผมนี่ไงฟาดเครื่องไปหนึ่งที ผมว่าเขาน่าจะว่าเรา hack ปะวะ ไม่รู้ดิ แต่เล่นโหมดนี้ทีไรคือโดนด่าประจำอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรนะฮะโอเคเรามาอธิบาย perk กันหน่อยนะครับ perk อันแรกก็คือผสานถักทอนะถ้าเกิดเซอร์เนี่ยเขาวาง item ลงที่พื้นเราจะเห็นออร่าเขาทันทีนะครับผมคือดีมากๆครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาออกจากระยะเนี่ยเราก็มองไม่เห็นออร่านั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาหยิบ item ที่ตกเนี่ยเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวทันทีนะครับผมสามสิบวินะก็อันนี้ก็ดีมากๆนะครับแล้วก็ อันนี้ครับโอหังทมินเนี่ย perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีติดตัวปุ๊บเนี่ยเราจะโดน stun เนี่ยนานขึ้นนะครับโดน stun นานขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาบอดนานขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือเราจะมี passive ติดตัวทันทีก็คือตัวเราเนี่ยจะโดดข้ามหน้าต่างไวขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องแสงดาราครับถ้าเราอุ้มเซอร์ขึ้นบ่าปุ๊บแล้วมีเซอร์อยู่ในระยะหัวใจของเรานะครับมันจะทำให้เซอร์คนนั้นติดสถานะปลอดกำบังทันทีครับเราสามารถต่อยทีเดียวล้มได้เลยแล้วก็ไอ้ perk นี้เนี่ยเอาจริงๆผมมาเรียนรู้ในเกมเป็น perk ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับก็คือถ้าเกิดเราแขวนเซอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ว่าเราต้องแขวนเสาขาวนะมันจะทำให้เราเห็นเครื่องที่ปั่นได้เยอะที่สุดทันทีนะครับจะเป็นสีเหลืองๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นจุดหมายปลายทางนะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะไปที่ไหนต่อนั่นเองนะครับผมอ๋ออันนี้ที่ผมเห็นออร่าเซอร์เพราะว่าผมเอา add-on ชิ้นนี้มาครับหลังจากที่ปลดล็อกเครื่องกล่องไอ้กล่องเลยพวกเนี้ยที่เขาไปฉีดวัคซีนน่ะถ้าเกิดเขาเปิดกล่องปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นออร่าเขาเป็นเวลา สิบสอง วินาทีทันทีครับคือ add-on ชิ้นเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ผมเอาเลือดของมาวินมาครับเวลาที่เราฟาดเซอร์ปุ๊บทำให้เราขึ้นขั้นสองได้ไวยิ่งขึ้นขึ้นขั้นสองขั้นสามได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นไงครับผมทุกคน Nemesis ของผม Linger Tech คมๆนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มาโชว์ให้น้องๆดูบ่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ผมเล่นอีกนะครับอยากให้ผมทำคลิปอีกก็ Super Thanks Super Donate donate อะไรกันมาได้หรือว่าจะกดไลค์ง่ายๆก็กดไลค์เนาะแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเป็นไงครับผมชอบไหมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม